กาแฟยี่ห้อแม่มดที่ว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์สำหรับอาตมาภาพมากก็คือ หลังจากที่ได้ทดลองรับประทานมาประมาณสักครึ่งเดือน ร่างกายที่เคยอ่อนล้า หัวใจที่เคยหน้าอกที่เคยแน่นที่เคยเจ็บปวดจากอาการเส้นเลือดอุดตันบ้างจากอะไรต่างๆบ้างเนี่ยปรากฏว่ามันทุเลาลง ก็ฉันกาแฟตัวนี้ คิดว่าจะฉันไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันทำให้เรา สุขภาพเราดีขึ้นมากนะ ก็ถือว่าเป็นกาแฟตัวหนึ่งที่ใฝ่ฝันอยาก จะทาน เพราะว่าชอบตรงที่กาแฟมี รสชาติมีกลิ่นหอมมาก หอมจนแบบติดใจในกลิ่นนะกลิ่นก็ถือว่าเป็นกาแฟที่มีคุณภาพ แล้วก็ รู้สึกว่ามั่นใจกับการดื่ม คือปกติคนเป็นโรคหัวใจนะหมอจะไม่ให้ฉันกาแฟเลย แต่คุณโยมที่มาแนะนำบอกว่าฉันได้เพราะว่ามีกาแฟอยู่นิดนึงไม่มากไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นก็เลย ทดลองแล้วก็ถึงตอนนี้ก็รู้แล้วว่า กาแฟ แม่มด เป็นกาแฟที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือบำบัด โรคสิ่งที่เราเกิดขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ยให้มันทุเลาลงได้ คือยอมรับอย่างหนึ่งว่ากาแฟตัวนี้ไม่ใช่ยา แต่มันเป็น ตัวบำรุงตัวอะไรต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นมา ก็ขอบใจญาติโยมที่ได้ช่วยกัน คือ ทำให้เรารู้ว่าชีวิตนี้มันมีค่าขึ้น แล้วก็ให้เรารู้ว่ากาแฟเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีแต่กาแฟที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป มันยังมีกาแฟอีกยี่ห้อหนึ่งที่รับประทานแล้วทำให้ร่างกายเราดีขึ้น สุขภาพเราดีขึ้น จิตใจเราดีขึ้น ก็ขอบใจทุกผู้ทุกคนญาติโยมที่ช่วยเหลือแนะนำสิ่งที่ดีๆต่อกัน มาให้กับอาตมา ก็ขออนุโมทนาสาธุนะสาธุ